ครับผม
อ่าต้องบอกว่าฟอร์มดีจริง
สวัสดีครับปืนกล
ครับ สวัสดีครับพี่
เป็นไงบ้างพอใจผลงานไหมวันนี้
พอใจครับพี่
เกมต้นๆดูเหมือนจะค่อนข้างอึดอัดเพราะว่าดูเราช้ากว่าเขา
ใช่ครับ ดูเหมือนอึดอัดเลยครับอ๋อไม่เป็นชิ้นเป็นไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ
เออรู้สึกไงบ้าง อ่าฮะ
แล้วก็กะว่ายกสามอะถ้าสู้ไม่ได้ก็คือกะว่าบวกเลยครับ
อืมก็คือวางแผนมาสามยก
ก็มีก็มีแค่ก็ก็มีเท่านี้ที่จะสู้ได้ครับ
โดยโดยรวมเนี่ยการจังหวะการออกแข้งซ้ายกับขวาเนี่ยเราเราช้ากว่าเขาไหม
ช้าช้ากว่าเยอะครับผมดูเทป
ช้ากว่าเยอะนะ
ผมก็ว่ายังไงก็เตะไม่ทันครับ
อืม
ผมก็เลยไฟต์นี้แล้วพี่ก็เลยบอกว่าให้ต่อยหมัดฟันศอกครับ
อ่าทีนี้ศอกซ้ายเราวันนี้ค่อนข้างแม่น ต้นๆเหมือนยังยังคำเป้าไม่เจอใช่ไหมวูบไปว่าบมาเฉียวไปเฉียวมา คือพอเราส่งสัญญาณพอจังหวะที่เราสอกเนี่ยเราเรามั่นใจไหมว่าวันนี้ศอกได้ผลแน่
ก็ก็ก็เตรียมมาครับพี่เพราะว่าดูเขาโดนโยธินกับสถานเมืองเล็กเขาโดนลูกนี้ครับ
อืม อืมลูกศอกใช่ไหม
แล้วจังหวะจังหวะแข้งก็ลูกพี่ก็บอกว่าสู้สู้เขาไม่ได้แข้งช้ากว่าเยอะครับ
อ่ะพี่ถามนิดนึงจังหวะที่เราศอกซ้ายเนี่ยเหมือนเราขยับจะเตะซ้ายไหม
ครับ
ไม่เราทำจังหวะหลอกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันทำให้รุ้งนารายณ์ค่อนข้างสับสน
ครับ
เพราะเราไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจศอกเลยเราขยับทีนึงก่อนใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือซ้อมหรือเตรียมมาเลยไหม
เตรียมศอกกับหมัดมาครับไป
อืมเตรียมเลยจังหวะแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ยกหลอกแล้วก็ฟันศอก
วันนี้ชกร้อยสิบหกน้ำหนักนี้เป็นไงครับน้องสองไฟร้อยสิบหกถือว่าทำได้ดีเลย
ผมต่อยร้อยสิบหกมาสี่ไฟต์แล้วนะครับ
อืมสี่ไฟต์แล้วใช่ไหมเป็นไง
ก็ทำได้อยู่ครับ
ทำได้อยู่ น้ำหนักหลักวันนี้คิดว่าน้ำหนักที่เราได้สองปอนด์เนี่ยมันมีส่วนทำให้เราชนะเขาแบบเด็ดขาดวันนี้ไหม
ก็ก็ก็มีส่วนครับ
มีส่วนเนาะ
แต่ว่าไฟต์ที่แล้วก็เวทเวทนี้ครับที่แพ้มา
อ่าครั้งที่แล้วที่เราแพ้มาก็น้ำหนักนี้ แต่ว่าวันนี้เราไม่โดนก้านคอ
ใช่ครับโดนทีนึงแต่
โดนโดนแต่ว่าไม่ไม่ไม่
เตรียมระวังมาเหมือนกันครับ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ในใจเรามีใครสักคนไหมที่เคยแพ้มาแล้วแบบยังคาใจอยู่
ก็ก็ที่ผมเคยบอกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดก็ให้ทางโปรโมเตอร์เขาจัดได้เลยครับ
อืม
ผมต่อยทุกคนอยู่แล้วครับเพราะ
ไม่มีไม่มีสักคนไหมอันนี้เราไม่ได้ท้าไม่ได้ท้า
ใช่ครับให้โปรโมเตอร์จัดมาเลยครับ
เอาแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยใช่ไหมสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดครับ ครับผม
เรียงหน้าเข้ามาเลย
ใช่ครับสามน้ำหนักครับก็ให้จัดมาได้เลยครับ
อืม เงินรางวัลอัดฉีดเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้ได้ทองห้าบาทครับแล้วก็
ทองห้าบาทเส้นเส้นที่ใส่อยู่เลยไหม
ครับ แล้วก็ ยังยังยังครับ
อ๋อ
อันนี้ของผมเองครับ แล้วก็ได้ปิดตาหลวงพ่อโตะองค์หนึ่งครับ
อืม ทองห้าบาทห้าสามสิบห้าแสนห้า
ครับ
ว้าว ไม่รวมค่าตัว
ถามถามตรงๆเลยหนักไหมเนี่ย
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยวันนี้ท่านรองก็เชียร์เราเยอะเหมือนกัน
ก็ เอ่อวันนี้ก็ไม่ทำให้ท่านรองผิดหวังครับ วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ ก็สู้เต็มที่สู้สุดๆ แล้วก็ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นเบอร์หนึ่งอะพี่ ผมจะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งอีกครั้งให้ได้ครับ
โอเคครับ ยินดีด้วยครับน้อง ยินดีด้วย
ครับผม
อ่ะน้องชายสวัสดีครับ เป็นไงบ้างฟื้นยังฟื้นยังฟื้นเลยนะ มันยังไงมันเล่าเล่าให้ฟังหน่อยมันไปโดนตรงไหนยังไง
คุณศอกครับ
เต็มคางเลยป่ะ
เต็มข้างเลยครับ
วูบไปเลยนะ ตั้งแต่โดนครั้งแรกก็ยกสามไหม ครับ ยกสามจังหวะนั้นเราไม่ถึงไม่แค่สุดนะ
ครับ
โดนตรงไหนคางเหมือนกันมันซุดไปเลยนะวูบไปเลย คิดว่าเราผิดพลาดตรงไหนบ้าง เกมการชกไปนี้
ก็ พลาดครับ ก็เตะอยู่เลยมาแบบ
ไปโดนศอกก่อนจริง
โดนศอกครับ
ๆ เราก็เตะได้นะเนาะวงนอก
เป็นต่ออยู่ด้วยนะตอน
เออเป็นต่อด้วยวงนอกก็เตะได้
ใช่ครับ
ไปโดนศอก แล้วยังไงเวทเนี่ยมันใหญ่ไปไหมสำหรับเราสิบสี่
ก็ไม่ใหญ่ครับ
เราสิบสี่เขาสิบหกนี่เขาตัวใหญ่อย่างกับตึกอ่ะเตะ
เออ คือ
ครับ
กัน
เวทเขาจะใหญ่กว่าเรา
ครับ
จริง ๆ เวทเราเนี่ย ถ้าเอาจริงชอบเวทไหนมากสุด
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองครับ
สิบสองได้ วันนี้ปล่อยมาร้อยสิบสี่แล้วก็ต่อให้เขาอีกสองปอนด์
ครับ
เออ
ได้แต่ถ้าไม่ต้องโตก็
สิบสี่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ร้อยสิบสี่เท่ากันอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืมอ่ะพูดอะไรกับแฟนคลับรุ้งนารายณ์หน่อยครับ
ก็ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวังครับ ไฟต์หน้าผมสู้ใหม่แน่นอนครับ
มันไปพลาดก่อนเนาะไปพลาดโดนศอกก่อน
ครับผม
ยิงลูกเกมก็ดีๆอยู่แล้ว อืม
เตะอยู่ข้างดี
กำลังใจครับน้อง อืม